Sport108 เจาะประเด็นนะครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องฝันที่ใกล้เป็นจริงของศุภณัฏฐ์เหมือนตาในการไปเล่นในฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับ การรอคอยอันแสนยาวนานของแฟนบอลชาวไทยที่อยากจะเห็นนักเตะไทยสักคนหนึ่งที่ได้ค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือฟุตบอลอาชีพของอังกฤษไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตามที่มีการรอคอยและพยายามมากว่า ยี่สิบ ปีตั้งแต่สมัยของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองซึ่งเคยเซ็นสัญญากับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์แต่ไม่มีโอกาสได้ลงสนามในยุคของอันเฟรดเนติพงศ์ศรีทองอินก็เช่นเดียวกันที่ไปทดสอบฝีเท้ากับมิดเดิลสโบรจนถึงยุคของสามทหารเสืออย่างธีรศิลป์แดงดาสุรีสุขะและเกียรติประวุฒิสายแววที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ส่งให้กราสฮอปเปอร์ซูริกยืมตัวจนหมดสัญญานักเตะเหล่านี้นะครับแม้ว่าจะได้ลุ้นค้าแข้งในอังกฤษแต่ก็ติดกำแพง Work Permit ที่รัฐบาลอังกฤษมีกฎหมายที่เข้มงวดมากที่จะออกใบอนุญาตทำงานให้ผู้เล่นจากนอกทวีปซึ่งนักเตะไทยเราไม่อยู่ในเงื่อนไขหลายข้อของ Work Permit โดยเฉพาะอันดับในแรงกิ้งฟีฟ่าของทีมชาติไทยเป็นปัญหาใหญ่ตลอดมาและความพยายามครั้งล่าสุดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ต้องการผลักดันให้ศุภณัฏฐ์เหมือนตาไปค้าแข่งกับเลสเตอร์ซิตี้ก็ติดในเงื่อนไขข้อนี้เช่นเดียวกันนะครับทั้งที่สตาฟโค้ชของจิ้งจอกสยามให้ความสนใจกับหัวหอกดาวรุ่งรายนี้การปล่อยตัวไปค้าแข้งในยุโรปหลังสิ้นฤดูกาลนี้ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจึงต้องเปลี่ยนแผนให้ศุภณัฏฐ์เหมือนตาไปเริ่มต้นในลีกเบลเยียมกับ โอ เอช ลูเวนทีมในเครือของเลสเตอร์ซิตี้เพื่อให้เข้ากับข้อกำหนด Work Permit ก่อนแต่ล่าสุดแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อันจะทำให้ศุภณัฏฐ์เหมือนตากระโดดไปค้าแข้งที่อังกฤษเลยโดยไม่ต้องผ่านเบลเยียมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับเมื่อกระทรวงมหาดไทยของอังกฤษได้อนุมัติหลักเกณฑ์ใหม่สำหรับการออกวีซ่าหรือใบอนุญาตทำงานที่เรียกกันว่า Work Permit โดยอนุญาตให้ทีมในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนชิพสามารถลงทะเบียนนักเตะที่ไม่มี Work Permit ได้สูงสุดถึง สี่ คนและลีกวันลีกทูได้สูงสุดที่ สอง คนมาร์ค บูริงแฮมประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เอฟ เอ บอกว่าในฐานะองค์กรปกครองฟุตบอลของอังกฤษเราต้องดูแลระบบของฟุตบอลทั้งหมดและสร้างโมเดลใหม่เพื่อเปิดโอกาสให้นักเตะนานาชาติที่มีพรสวรรค์มากขึ้นกฎข้อนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาและนั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่เปิดโอกาสให้แบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาได้เซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้และเป็นนักเตะไทยในศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษในฤดูกาลหน้าก็เป็นได้โปรดติดตามเรื่องนี้อย่ากระพริบตานะครับนี่คือฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดเจาะประเด็นครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดนะครับ